สวัสดีครับวันนี้นะมี tips นะครับมาแนะนำนะครับผมสำหรับคนที่ใช้มือถือนะฮะในการทำ YouTube นะฮะต้องการจะอัปโหลดนะคลิปวิดีโอนะลง YouTube ด้วยแอปพลิเคชัน YouTube นะครับแต่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมของเรามันไม่ชัดนะครับทำไมไม่เป็น HD นะครับผมอ่ะอย่างแรกนะครับเดี๋ยวไปที่แอปพลิเคชัน YouTube ก่อนนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะ ก่อนที่เราจะอ่า อัปโหลดเป็น HD ได้เนี่ยนะครับผมก่อนจะตั้งค่าได้เนี่ย คลิปวิดีโอของเรานะครับที่ถ่ายมานะครับนะ วัตถุดิบเรานะครับต้องเป็น HD ก่อนนะครับถ้าวัตถุดิบเราเป็นสามร้อยหกสิบนะครับผมก็ไม่มีทางที่จะอัพให้มันมีความละเอียดสูงกว่านั้นได้นะครับอันนี้เข้าใจก่อนถ่ายมาที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับเป็นอย่างน้อยนะครับแล้วเราจะได้คุณภาพที่มันคมชัดมากขึ้นนะครับและทีนี้พอกำ กำลังจะอัปโหลดนะครับผมให้ไปที่ setting นะครับผมเนี่ยแตะตรงมุมบนเนี่ยนะครับนะแล้วมันจะขึ้นหน้านี้มานะแล้วก็กดไปที่ setting ตึ๊บ นะฮะแล้วก็เลื่อนไปที่ หาคำว่า upload นะฮะเห็นไหมครับ upload นะดูที่ upload quality นะครับนะตอนนี้โชว์อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ ผมตั้งค่าไว้แล้วนะครับผมแต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยตั้งนะกดเข้าไป นะ อ่ะมันก็จะขึ้นมานะเห็นไหมครับว่ามีสามร้อยหกสิบนะสี่ร้อยแปดสิบ เจ็ดร้อยยี่สิบ หนึ่งพันแปดสิบ ให้เราเลือกไปที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับนะมันจะได้เป็นคลิปวิดีโอนะความละเอียดที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับหรือว่า HD นะครับผมทำให้เวลาเราอัพขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะชัดเจนนะครับผมนะเท่านั้นเองนะวิธีการตั้งค่าก็เสร็จแล้วนะครับกด back แล้วกดปิดนะที่เหลือแล้วก็นะกดอัปโหลดตามปกติเลยกดรูปวิดีโอขึ้นมานะครับแล้วก็อัปโหลดจากเครื่องเราได้เลยโอเคนะครับผมมีข้อสงสัยหรือมี คำถามอะไรทิ้งไว้นะครับที่คอมเมนต์นะครับผมใครชอบกดไลค์นะครับเพื่อนสงสัยอะไรตรงนี้นะมีคนรู้จักสงสัยแชร์ไปได้เลยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมกด subscribe นะครับผมนะ ยินดีต้อนรับทุกคนครับสวัสดีครับ